Snake NOOBBOY. Snake NOOBBOY, Snake NOOBBOY. Why oh yeah. ตอนนี้ไม่ได้ไม่อะไร ขอแค่มีเธออยู่ข้างกาย ไม่ว่าวันไหนก็จะผ่านมันไปให้ได้ ขอแค่มีเธออยู่ใกล้ๆ ไม่ว่าวันไหน ก็จะเผชิญมา ถึงว่ามันจะมีน้ำตาหรือว่าอะไร แต่ผมก็ยอมทั้งใจ ขอแค่มีเธออยู่ข้างกาย ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหน เราก็จะสู้ไปด้วยกัน yeah ไม่ว่าลำบากแค่ไหน ไม่ว่าเป็นคนทั่วไป yeah yeah ตอนนี้ไม่ได้มีอะไร ขอแค่มีเธออยู่ข้างกายก็มี ที่แค่เธออยู่ข้างกาย ถ้าเธอหนีจากไป ฉันก็คงจะเสียได้ เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนที่พิเศษนั่นไงมีแค่คนเดียวในโลกซะด้วย แต่ว่าไม่เป็นไร ถึงจะมีแค่คนเดียวในโลก แต่มันมีผู้ชายกับผู้หญิง เธอคนนั้นอาจจะเป็นกระเทย แต่ว่าผมนั้นเฉยเมย แต่ก็ไม่เป็นไร ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นใคร ขอแค่เราได้เข้าใจกัน ไม่ว่าวันจันทร์หรือวันเสาร์วันอาทิตย์ ขอแค่ผมมีสิทธิ์ที่จะอยู่ข้างๆเธอ ขอแค่เรานั้นอยู่ด้วยกัน ขอแค่เรานั้นอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าวันเสาร์หรือวันจันทร์ ก็จะมาช่วยกัน ไม่ว่าวันเสาร์หรือจันทร์ เพราะว่าฉันนั้นก็ไม่เคยที่จะมาสนใจเธอ แต่ว่าเธอนั้นก็ยังมาสนใจฉัน ไม่ใช่ว่าฉันสนใจเธอ แต่เธอนั้นสนใจฉัน ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเธอนั้นก็กากง่าย
ไม่ได้สนอะไร คุณไม่รู้อะไร ผมนั้นเป็นแรปเปอร์ที่ไม่ดังเท่าไหร่ ที่ไม่ดังเท่าไหร่แต่คุณก็คงจะลองเปิดใจ พวกเราไม่ได้ดีเหมือนใคร เราก็ตั้งใจเพลงนี้เรามาฟรีสไตล์แล้วก็จะไม่รู้อะไรสักอย่างเลย เพราะว่าตอนนี้เราไม่ใช่กะเทยเราเป็นผู้ชายเราไม่ได้จังไรไม่มีอะไร จุดเรียกไป ให้ได้เข้าใจ วันนี้ไปอยู่กับเน็กดูผมนะ ALEX ERROR มาอยู่กับ Snake Noob ตอนนี้ไม่ได้โอเวอร์ ตอนนี้ไม่รู้จะเรื่องอะไร จะบอกให้เข้าใจ ดนตรีมันจะจบแล้วนั่นไงเธอก็ไม่เหลือจะแลบเรื่องราวอะไร